เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาเต้นท่ารัวๆสนุกสนานเฮฮาเอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 เอามาเถอะมา มาเต้นท่าดึงดึง
ส่วนในยบาทนะครับปากโลกไส้ไหลพอดับซอครับหัวหน้าอาร์มธีรดลหัวหน้าน้อยครับสั่งสรรค์ผลงานต่อจากอีพอเอามอบความสุขให้พี่น้องป๋าช่วยพาม่วน หลวงหน้าผ้ายาว
มันเป็นเบาเบาโอ้
ออกพรรษาไม่ยังอีก
ย
เอาตายตาย
โอ้ย มึงเห็นดีๆเนี่ยไม่ได้กินเลย
โอ้ยเอาเถ่าซ่ากันยังมาจมมาจัดเอง
คนเนี่ยมันเป็นหมาเนี่ยเห็นไหม
เอ้ยกระบอกมันมาละ
มึงรถแม่มึงอย่างนี้นี่ป่านนั้นมันกูจะออกชีล้อเป็นของขวัญมันเกิดพอมึง
เอาละมันสี่รอบอะไรนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ท่านเอาละ
โคตรแม่งเลยกูละว่าจะออกอีกอ่ะ
นั่งสบายบ่
แต่งตัวสันปานมาแล้วก่อนสิ่งบักผีมึงเอ้ย
เอาสับปะเหลือแจ้งสี่ละ
มันดีแล้วมันเป็นชับไปเลยนั่นน่ะ
เอาหมอลำก่อนสิ่งตายแล้วเขาเรียกมาใส่
เนี่ยขนาหมอแล้วมึงตายมึงเอาชุดเครื่องเขาผีมาใจอ่ะ
ไป
ไปก็ไป แต่งตัวมาฉันมันดีแล้ว โอ้ยหามึงเอ้ย ดีบ่
ดีบ่สบายบ่รถ
เอาก็สบายกันเนาะ ชีวิตฉันมีแต่มาพาไปจะไปหนใดมีมานำชีวิตฉันมีแต่มานำ
ลองแม่มึงอย่างเพ่ง
ก็ไม่รู้
ยู่ให้หลังมึงลองให้หลังเพ่งแบบนี้ อย่าลองกูสิลองเอง เราจะทำตามสัญญา
หยุด
พอเวลาอีกไม่นาน
ป๋ากันกับกูมึงนี่
ไม่หลัง
มึงจะมาทำจากสันดาพองหาปีก็ปี เช้าหยุด ต้องเมา
เพลงดังเนาะ
ดังแม่มึงกูมาพังน้ำดอกกระแท่งเนี่ย โอ้
เอา
กูขายเขาได้หอด30,000เป็นต้นน่ะ
มาเที่ยวงาน เอาเงิน30,000
ว้ายขายเขาได้30,000
เอาเซ็นในบัตร
ก็จะไปชื่อกระโปรงก็เกินนี่แล้ว
โอ้โห
จะนุ่งแม่มันจำกูแล้ว
จำยัง
จำก็ขาใช่ไหมเว้ย จำน้ำก็ที่ว่ายากแม่น้ำเขาถึงเขา
เอาเท้า เอาสิบ่จงไว้ถ้ากินย่ำเฒ่าย่ำแก่นั่นเด้อ
เขามันแก่แม่มันใช้อีก
เอา
มันเข่าแล้วมันแก่แล้วเดี๋ยวจะมือเข่าลงหามึง
โอ้จังสันดอกวันนี้ สุดหมอลำก่อนเขาตาย ก็เลยเอามาใส่เสียดายของเขาสันดอก โอ้ย
ของผีหลอกของ
ไม่อย่างพี่หลอกอย่าง ของเจ้ากับผีหลอกคือกันจะใส่อยู่น่ะ
ผีหลอกแม่มันยังอีกบัด
เอาอันเสียลูกไม้กับของแม่สี อัน สินมีงามๆของแม่พุทธ กระเป๋าคนกระต้าหมากไม่ใช่สุยเลยดิ คอยเอามาให้เจ้าไหม
ของผีหลอก
ของพี่หลอกอันรถคันนี้กับคนพิการตายว่า
โคตรแม่มึงเอ้ยรถกับแม่มันแหม
โอ้ เสียดายของเขาสะดอกเอามาใส่
โอ้ยบักผีงามงามเลย
ของเจ้าทั้งหลายก็คอยด้วย
เออก็ว่าตากูนี่นะขึ้นบังดีๆขึ้นบังดีๆอันหีมึงฉี่ชั่วมือกับของผีหลอกนะ
ดียัง ขึ้นเพิ่งดียัง ของพี่หลอกไปไหนรถ
ของพวกกูตายแล้วได้เลย
เอา นายร้อย
เออ
โอ้ยจะว่านายร้อยเถอะคือจะว่านี่หัวนายสิบ
เอา ขันได้สิบพอสิบคนเป็นร้อยบ่มึงว่า
ที่หาโอ้ยเอาหอดเหมือนกองร้อยตัวนี้ไหม
ไปไปไป
ไปไปไป
ได้รักกับอายเหมือนใจได้ปริญญาชีวิตผู้สาวบ้านนาคุณการศึกษาไม่น้อย บักเชย ไม่ทำโอ้โหแม่มึงเอ้ยเป็นว่าจักแม่
เขาคอยว่ามันเจ้าเต้ยว่าแม่น
มันจะแม่นผีบักผีหลอกหมอลำซิ่งเราสีมัน
มวนแท้มวนแท้
เจ้าของผีหลอกมาใช้
คอยสิพาไปเบิ้งหมอลำคณะหนึ่งเขา
ขนาดไหนปฐมอยู่บ้านดินดอกวัดหนองนา
อ๋อ ประถมนี่อันหนึงคณะหนึ่งกำลังสิดังเลย
ขนาดไหนเรื่อง
ประยุทธ์บันเทิงศิลป์
โอ้ยสิภาพไปแม่งจะคุกแต่เดิม
เขา
มันไม่เคยมีดอกประยุทธ์
นี่
ปฐมบันเทิงศิลป์
หมอลำเมืองเลยนี่ละ ประยุทธ์บันเทิงศิลป์
มีอีหลีสิเขารับยังไหนเอา
เรื่องวาสนาเรือดำน้ำ
โอ้เศร้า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 มันใจเย็นไปไปไป มันว่า30,000นี่
เมาขี้ข้าของเมาขี้ข้าของ
ใช่แม่
ข้าบดคืน ข้าบดคืนข้าบดคืนจนว่าหอดเสา แอวรันปัดแอวรันปัดแอวรันปัด เอ อยากดูของมาก็ต้องไปลำปาง อยากดูฮิช่างก็ต้องไปสุรินทร์อยากดูหมอรำก็ต้องมาที่นี่ หมอรำหมอรำนาฮี หมอรำหมอรำนาเฮมือกองก็นาเฮ มือกีตาร์ก็นาเฮ
บักแจก
อีนี่ไม่ได้พูดรามงนะจ๊ะ
บักแจกล่ำ
นาฮีนี่หมายถึงเอาผามานาฮี พานาฮี
แม่นบ่
พานาฮี
มันหีอีกแล้ว
เนยบ่แม่นนี่พานาฮี
หายหีหลัง
มึงจะเอากลับไหม
หามึงเอ้ย
หาฮีหาฮีบ่มันนาฮี
พาฮีนะ ไม่ใช่นาฮี โอ้ยบอกกับหลังโอ้ยสวัสดีนาบ่าวสวัสดีนาสาว
อัตมพันเต
หน้าบ้าวหน้าสาวด้วยคุณ
มาหนังบัดนี้มาหนังบัดนี้ของ
โอ้ยนี่มาขายของจ้านายจ๋า
ไว้นี่แล้วมุ่งนี่แล้ว
โอ้ยนี่ไม่ได้ขายหมู
มาหนังขายหนัง
ที่นี่ขายของมือสองที่หายากที่สุดในโรงนะจ๊ะ
โอ้ งานได้แน่ล่ะ
เอามานำเสนอให้คุณนายไปใช้นะจ๊ะ ของดีราคาถูกนะจ๊ะ
แพ้เดี๋ยวการระเบียบไม่คันจะขายของอ่ะ
ระเบียบอะไรเอาจัดระเบียบยังไง
บอ
เอาวางไว้แล้วเรียบร้อยนี่สัก
กูไม่ได้ว่าของแล้วนะ
มันก็เป็นระเบียบเลยแล้ว
มันไม่ได้เป็นระเบียบ
โอ้จะให้ทำยังไง
มันบอแม่นั่นนั้น
เอา อะไร
คอยมึงนั่นแหละ
จัดแล้วมันในซัมนี้มันนอนรับ
นอนหลับจริง
หลายตื่นแล้ว
โตตายจริงโอ้ ไอ้มาพวกมาพอแต่อีพ่อกู มาอ่อนซ้อนแท้ มาได้งามพอแต่ บัดบักฮาอยู่นี่มาตัดแตก คุย
ว่าแขก มึงหนีจากนี่แล้วนะลูก
จะให้ฉันหนีไปทำไม
เอาขันมึงหนีจากนี่โอ้ยขันมึงอยู่นี่กูมีปมด้วย
ผมโดยเรื่องอะไรอายุใช่ไหม
พี่หานมันไล่กูเหรอวะ
นี่ นายจ๋า
มาขายหนัง
ทีนี้ฉันเอาของมาขายให้ยุคเศรษฐกิจไม่ดียุคโควิดต้องใช้ของมือสองทั้งนั้นนะจ๊ะ
ของมือสอง
ของคุณภาพจากคนใช้แล้วนะจ๊ะ
มันเป็นไปใช่
อันนี้แปรงขัดส้วมมือสองนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้ยมือสองกูไม่ใช่ดอกคันมึงนี่
ทีนี้ใช้ดี
โอ้ยอาจจะมาแกล้งใกล้กันไหมหน่อย
ทีนี้จริงๆนะนายจ๋า
โอ้ยแล้วขุนขี่ก็นี่
มันมีในมะเขือติดอยู่นะ
โอ้ ยบ่ใช่บ่ถือบ่ถือ
โอ้
บ่ถือ มือสองวันนี้ไหม
ทีนี้ถุงเท้ามือสองนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้ยใช่แล้วกันนี่
ใส่แล้วของมือสองอย่างดีนะจ๊ะ
โอ้ ยกูเหม็นเอานี้เอาไกลๆดังกูได้ตีนผู้ใดคือเหม็นแท้
อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่ขายเอาอย่างนี้ก็เรียกกันกางเกงในผู้หญิงมือสอง
โอ้ย มันแปลกจังโอ้ยมันโอ้ย
ผ่านการใช้มาแล้วนะจ๊ะเห็นไหมคราบเป็นคราบนะจ๊ะ
โอ้ยอย่าถือว่าไก่กูข้างแน่ไหล
ทีนี้ไม่เชื่อว่าของมือสองดมดูก็ได้
โอ้ยบักผียำนามึงเอ้ย อุ้ยกระดังกระดับเอือ
ถูกๆนะจ๊ะนายจ๋า
เอาละโอ้
ทีนี้
บ่ซื้อ
5 บาท5 บาท
บ่กูบ่ซื้อบ่ใส่แม่มึงหนังดอกของกูมันใหญ่กว่านี้
โอ้
คือมันบ่ได้กันน่ะมึงเห็นบ่
โอ้นี่ใหญ่เหรอ
เออ
หรือจะเอาแมส
แม่หยังอีกบัด
แมส
แม่ใส่
ใส่ไหนใส่แม่แบบไหน
แม่เฮ้ยมันบ่แม่ เอาแม่
แมสป้องกันโรคโควิดนะจ๊ะ
โอ้บ้านมึง
บ้านฉันเรียกแมส
บ้านมึงเอิ้นแมส
แมส
โอ้ยขันบ้านกูแล้วนี่เขาเอิ้นแจ๊ด แจ๊ดหมายถึงอันเนี่ยปิดจังนี่นะ
ที่บ้านฉันใช้อย่างนี้นะ
เออโอ้ยกูบ่ซื้อกูบ่ซื้อ
นี่ชอบไหม
บ่ แล้วกูอยากได้มึงคือบ่ขายไง
ทีนี้ก็มีหมดแล้วนี่จะเอาอะไรอีก
บ่
อยากได้อะไร อยากได้หยัง
รองเท้าไม่ขาย
บ่บ่น้องเท่าบ่อยากได้
ทีนี้โสงนี่ก็ไม่ขาย
บ่ชมกูบ้า
โอ้แล้วจะเอาอะไร
อยากได้คอย
โอ้คุณนายจ๋า ตั้งแต่เกิดมาในลูกเมียฉันก็ไม่เคยมีไม่เคยใช้นะจ๊ะนี่ปล่อยอย่างนี้ตลอด
อุ๊ย
ลูกเมียก็มี
เป็นโสดนะจ๊ะ
แต่ขนาดว่าท่านจะเคยฉีดจะเคลียร์กันฉันนี้ มันจนใจพ่อกูขนาดค่อยว่าท่านเสียบได้ไง
อุดหนุนหน่อยละจ๊ะนายจ๋า
บ่ซื้อ คันมึงบ่ขาย
โอ้ยกูอยากปาดมาใส่ของกูเด้
ทีนี้ อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอุ้ยอีขี้ที
บ่ถือกับมาดาบ่ดิแม่
ทีนี้ไม่เหมือนโรงนาโรงนานี่ใจสปอร์ตถูกรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่กำปากกา
เอาบัดยามกูจะซื้อมึงก็บ่ขายบักคุ้ย
ทีนี้จะขายยังไงจะให้ปาดไปยังไงปาดไปยังไง
โอ้ยเนาะไป
นี่ไม่ไหว พอแต่คนขี้ที
กูพาไปเที่ยวกูจะไปช่วยประกง
ว่าพื้นเขา
มาอีหานี่
เงื่อนไขเขาได้เอาเบิด
เอา
ต้มผู้เฒ่าจังหวัดเลยได้แท้ตัว
ได้แค่
ใช่กูจะไป
ว่าแต่มึงเฮ็ดตามคำสั่ง
อีหานี่หาจะให้เป็น18มงกุฎ
พ่อยัง
มึงนั่งไปเลยเฮ็ดเท้าคลอละดีที่สุด
ได้แท้ตัวผู้เฒ่าสองคนนี่ขายหน้าได้
ว้ายกูได้ยินมันหลาย
มึงจับไปก่อน
มันแต่ว่า
ไปเบิ้งถ้าเขาขายของ
จับไปล่อสิผ้ากูแลน
นั่ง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 
เขาขาย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่มเด้อกู
นั่งก่อนเสียว
เอาโป่งงามๆพ่อหยังกระชื่อแม่ง
แล้วก็มึงห้ามปากห้ามตีน
เอาไปไปไป
เบิด ย่านหนังกูกระถงมัน
เอา let go let go
นี่ลูกด่วนเลย ไปซื้อลูกชิ้นเขาจะไปซื้อ
แมว แมว
เอาไม่หยังละเท่า
มาจังสิ
อุ้ย
เอา
ยาย
เอาไม่หยังละเท่า
คอยได้ยินมาพวกผู้เจ้าในดวงบ่ค่อยดีสะดอก
เอามันก็สิรู้
แมวเนี่ย
เอาบ่ฮู้จังไหนเนาะหัวคอยได้ยินข้าเจ้าเว้ามาเจ้าจะฮู้อีหยังปั๊บนี่ถามเท้าคอรอได้เลยของศักดิ์สิทธิ์ได้เดี๋ยวนี้แหม่
แมว เอ้า
เอาของศักดิ์สิทธิ์
เท่าคอรอ
โอ้
แนวศักดิ์สิทธิ์
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยมีตีนบ่เคยมีขามีแต่หัวคอรอออกมาเบ้ากับพ่อ เนี่ย
เนี่ย เอาแปลกแล้วเท่า
แล้วก็บ่เป็นธรรมดาหัวมันนี่หมุนได้นะคะ
เอามันมีอีหลีติ
มีอีหลีแล้วแต่ว่ามันต้องเสียค่าคู่ค่าค่าย
เจ้าถามเบิ้ง
ถามดวงได้บ่นี่
ได้เหมือนเรียบร้อยเจ้าสิถามว่าผัวเจ้าเป็นจังไดหรือผัวเจ้าสิถามว่าเมียนี่เป็นจังไดถามได้เหมือน
ถามได้เบิด
น่าสนใจ
ตามแผนได้เสียว
อันได้บูชาบ่นี่
โอ้ยกับบูซ่าเหรอเนาะหัว
บูชาซะก่อนสิ
199 บาท
คือเอาหลายแท้
โอ้ยเก้าดีสิบดีเน
199อุ้ยซ้ำ200
เราไปกระทอดให้บาทนึงพี่น้อง
เออ
เจ้าจะได้อีหยังเลขงวดหน้าเจ้าจะได้ตัวไหนอธิษฐานเอา
งวดหน้าขอต้องงวดก็ได้
สามตัวตรงๆ 59 59มึงสิมาหาเก่าแม่มึงจะไหนหาเก่ามันออกแล้ว
โอ้โห เอามันออกแล้วตัวมือนี่ตัว
มันบ่แม่นจักสันไอ้เพิ่นบอกไอ้ย้อนหลังฟังถึง
โอ้บอกย้อนหลัง
เพิ่นบอกย้อนหลัง บนบานสารเก้าเอาเจ้าจะได้ตัวไหนสามตัวเต็มๆเลย
อันจะถามยังคงความจริงๆจะค่ายหลายปานไหน
โอ้ยค่าย
ค่ายไหลไปไหนเซียว 499
499
โอ้ยชีวิตสิเป็นไปแบบไหนนี่
ซ้ำ500บวกกับอันนั้น200เป็น700
ว้าว
เดี๋ยวให้คอยถามแน่
ถามอีหยังเลยไม่ไง
อันชีวิตของข่อยต่อไปนี่มันจะเป็นยังไง
เจ้าถามเบิ้งก็ได้ว่าผัวเจ้าเดี๋ยวนี้มันเป็นจังไหนมาจังไหนมันคือจังแต่งตัวโก้แต่คือมัน
อันหัวคลอเอ้ย ลูกบ่ว่าชีวิตข้างหน้าของแม่ที่เป็นไปจังไดที่โชคดีบ่ที่มั่งที่มีบ่
ถามเบิ่ง
คุณยายจะได้ผัวคนที่11
แม่ที่ได้ผัว
น้อง
อีหลีจริงลูกหลาน
แม่นจ้า
ว้าย เอาแม่หนังเดี๋ยวนี้
มันจะได้โอ้เท่าแล้วมาสร้างขึ้นซ้ำนั่นเถอะ
เอาคือซ้ำนั่นจังไหนเท่าก็รอเป็นคนบอกว่าได้นี่แหม่
เอา คอรอเป็นคนบอกนั่นแหละ
อีหลี น่าที่มีผัวคนที่11อีหลี
นั่นโอ้ยกูจะได้ เอาว่าซื้อจังไดได้ผัวไหมบักปอบมึงเสียกูนั่งไห้
เจ้าลองถามเบิ้งก็ด้วยเมียเจ้าสิเป็นจะได้ผัวไหมอีกบ่
บ่เป็นหยังดอกอีหล่า
มันยังบ่ทันได้ติดอยู่ตีกับไฟ
เอาอีกแล้ว
เอาก็ละ
บ่
ครับ
มันสิมีผัวอีกคนนี้
มีคนที่11
11ได้แค่ที่ลูกหลา
ได้แค่100%
โอเค แล้วบักเฉยได้ต่อไปข้างหน้านี่ห้าแม่ถิ่มมันแล้วมันจะเป็นจังใหญ่
แล้วก็จะมีเมียผู้ที่12
มาสร้างเว่าซ้ำนี่เลย บ่แม่นดอกข้อยก็ว่าสิเศร้าอยู่กับเล่านี่ล่ะ
อีหลีเจ้าจะมีเมียอีหลี
นะ เสียโลดเสียได้ว่าสันทอตั้งแต่เลขหาเก้ามันก็ยังบอกถือเนาะเออ
มันแม่นอยู่หลีติเฉย
บ่แม่นจังไหน
มันบ่แม่นดอก
เอาสมพอบักเป่าเบ้าพวกกูฟังบักกอกมึงเอ้ยโคตรแม่มึงกูอยู่เอา
แม่ เอาแม่ เอามันบ่แม่น
สมพอนางงอกจะโทรศัพท์มึงมีผู้สาวหรือติกูถามมึง
เอา บ่แม่น
มีทางแก้มีทางแก้
มันแก้ได้บอบอกมา
นั่นมีทางแก้อยู่
มึงมีผู้สาวหรือแมนบอ
เอามันบ่แม่นเดี๋ยวเฒ่าย่อให้เจ้าเว้า
คันมันเป็นความจริงกูจะปาดทูบไล่หัวให้เบิ่งคือลุงพลมึงเห็นบ่
มีทางแก้
มึงเห็นลุงพลปาดท ไล่หัวบ่มึงเคยเห็นบ่เอา
เศร้า
มึงหรือมึงอยากร้องมึงอยากร้องมึงร้องกับกูมันบ่มึงร้องกับกูมันบ่มึงร้องกับกูมันบ่
เดี๋ยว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 
มึงอยากกูปักทูบไล่หัวมันบ่ มึง นะ
เซียว
เนี่ยขาผู้ใดฉันน่ะยุตาราง
เซียว
แม่จ๋า
แม่จ๋าโตไปโตมันนะเซียว
แม่จ๋ามีทางแก้
แก้แบบไหน กูจะไฟตำตามึงออกมา มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ป้าท้อมันขายเขากูได้มึงจะบอกออกอีก จะนั่งแมงอย่างกูไม่นั่งหนังสัก นั่งสักหนัง มึงคือตัวกูคักแน่แต่เงินกู30,000เหรียญ13,000มันกูจะไปตำตาแม่งก็ได้หา สูตรนักต้มตุ๋นกู เอ้ย หามเอ้ย มึงจะมาไม่ทางแม่งหนัง
ป๋าช่วยผ้ามวลหลวงนาผ้ายาวครับงานบุญออกพรรษาเนาะ21 ตุลาเป็นบุญกฐินครับพี่น้องครับวัดโพนงามมาติดต่อพระเดชพระคุณหลวงนา